สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงทางด้านของนายชัยพล ที่ได้ออกมาเชิงต่อว่าในการนำเสนอข่าวของสื่อ Thairath ที่หลังจากเมื่อวันก่อนนั้นทั้งสื่อ Thairath อมรินทร์ทีวี และก็ช่องแปด และก็ช่องเนชั่นที่ได้โทรมาสัมภาษณ์ แล้วสื่อ Thairath ได้นำเสนอข่าวทำให้นายชัยพลนั้นไม่พอใจในการนำเสนอข่าวของสื่อ Thairath ก็เลยออกมาพูดติและต่อว่าสื่อ Thairath ในการนำเสนอข่าว โดยนายชัยพลบอกว่าการให้สัมภาษณ์สื่อของตนนั้น เอฟ ซี หลายคนและหลายคนก็ไม่อยากให้ตนนั้นสัมภาษณ์สื่อ และอยากจะให้ยูทูบเบอร์เก็บรายละเอียดเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไปประกอบกับสื่อหลายช่อง กลัวว่าเขาจะมีการนำเสนอนำเสนอเรื่องราวของตนเป็นซีรีส์ เอฟ ซี ก็เลยเป็นห่วง ซึ่งก็คิดกันต่างๆนานา ความคิดแตกต่างกันไป แต่ความคิดของตนนั้นคือคิดแบบนี้ ถ้าสื่อใหญ่มา มาสัมภาษณ์ก่อนวันที่มีคำตัดสิน วันพิพากษา คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ตนและเต็นมีความรู้สึกยังไงในการที่เขามาสัมภาษณ์ จะเตรียมตัวยังไง แต่การเตรียมตัวของเรานั้น เราก็ตอบได้ตามที่เราตอบได้ ส่วนจะเอาไปบิดเบือนยังไง ก็แล้วแต่สื่อ ทำยังไงมันก็ผิดพลาดอยู่ดี การที่เรานั้นเป็นมิตรกับสื่อ ยิ่งเป็นเรื่องที่ดี ยิ่งตนกับเต็นไม่ให้สัมภาษณ์ ยิ่งเกิดเป็นเหตุ ยิ่งเกิดเป็นปัญหา หาว่าตนนั้นมีพิรุธ ไม่ให้ความร่วมมือกับสื่อ แต่ เอฟ ซี ก็ได้โทรเข้ามา แล้วบอกตนว่าไม่อยากจะให้ตนสัมภาษณ์กับสื่อใหญ่ รอพูดในวันตัดสินวันเดียว แล้วค่อยพูด แต่ตนก็บอกว่าการที่เรานั้นให้สื่อสัมภาษณ์มันก็ดีอีกอย่าง คือเป็นการถ่ายทอด เป็นการโปรโมทลานพ่อปู่ปาริจิตนคราช เป็นการชวนชักชวนคนให้มาท่องเที่ยว ส่วนการที่สื่อหลักจะไปสัมภาษณ์ตัวละครแรกๆ แล้วเอามาเล่าใหม่ ที่ได้เคยทำไว้ ทั้ง Thairath หรือสื่ออื่นๆ ซึ่ง Thairath นั้นได้ทำไว้อยู่หกตอน ก็เอาข่าวข่าวเก่าๆ มารวมกับรูปภาพที่ถ่ายปัจจุบันของเราไปนำเสนอ และการนำเสนอของ Thairath เรื่องกระเป๋าที่เตรียมให้กับลุง เตรียมให้กับตน ซึ่งเรื่องกระเป๋านั้น ได้มีการเตรียมไว้หลายวัน และคนที่มีการเตรียมไว้ ก็รู้กันอยู่ว่าเป็นว่าเป็นใครที่เป็นคนเตรียม ยกตัวอย่าง สื่อ Thairath เอามาย้ำคิดย้ำทำ เรื่องเดิมๆ คำเดิม ถ้าการเสนอของเขา มันคือเรื่องจริง มันก็ต้องพูดให้เหมือนกันทุกครั้ง ก็มีแค่นั้น แต่ข้อเท็จจริงที่เขานำเสนอ เอฟ ซี ของตนและเต็นที่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็จะรู้เรื่องราวเยอะแยะมากมาย โดยเต็นก็ไม่พอใจ ทักไปหาพี่กิติ Thairath ให้พี่กิติบอกพิธีกรแก้ข่าวให้หน่อย เพราะพิธีกรผู้หญิงก็จะพูดเหมือนกับ เหมือนกับเขานั้นอยู่ในเหตุการณ์ ตนก็เลยอยากจะเห็นสื่อที่อยู่ทั่วไปให้เป็นสื่อที่มีคุณภาพ แต่เขาก็ยังพูดอยู่ว่าตนนั้นเป็นคนที่เจอน้องเป็นคนแรก แต่คนที่เจอน้องเป็นคนแรกไม่ใช่ตน ก็คือนายสมบัติอวนวัง และก็มีชาวบ้าน และคนอื่นๆที่เข้ามาบริเวณนั้น และหนึ่งในนั้นก็คือตนที่เดินเข้าไป คือความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ส่วนเป้กระเป๋า พ่อแม่น้องเป็นคนเตรียม ตนได้รับภาระทุกอย่างที่เตรียมขึ้นไปที่สื่อนำเสนอ ซึ่งหลังจากที่นายชัยพลได้มีการตัดพ้อของสื่อ Thairath ที่มีการนำเสนอข่าวของตน ทางด้าน เอฟ ซี ของนายชัยพลก็เข้ามาคอมเมนต์และก็ต่อว่าสื่อเช่นกัน บ้างก็บอกว่า การที่สื่อใหญ่ไม่เป็นกลาง สื่อบิดเบือนเรื่องราวให้คนเข้าใจผิดเพิ่ม ให้คนเข้าใจผิดในทางที่ไม่ดี คนที่เพิ่งมาติดตามคดีของลุงป้า จะไม่เข้าใจ ทำให้เกียรติลุงป้า เหมือนดิสเครดิต ผมมองว่าสื่อที่มามีความสำคัญกับเรานะครับ แม้จะเสี่ยงในเรื่องของความผิดพลาดในการนำเสนอที่เกี่ยวกับคดี แต่มองด้านหนึ่งที่เห็นได้ชัด ก็คือองค์ปู่ปาริจิตที่สง่างามได้ออกสู่สายตาประชาชน คือสิ่งที่ดีมาก เป็นผลดีกับโคกหนองนา จำปาดงแน่นอน เรื่องอยู่ในศาลแล้วไม่ต้องไปสนใจพวกสื่อที่ไร้จรรยาบรรณ พวกมันก็หากินกับชีวิตของลุงนั่นแหละค่ะ สู้ๆ จะอยู่เคียงข้างให้กำลังใจ จะให้สัมภาษณ์ไม่ให้สัมภาษณ์ ต่อให้พูดดีไม่ดี คนมันไม่มีใจ มันก็ไม่เคยคิดดีกับเราหรอก อย่าไปสนใจพวก เอฟ ซี งี่เง่าเหล่านั้นเลย พวกใจแคบ พูดเหมือนเยาะเยาะไม่จริงใจ ที่ฝ่ายโน้นยกยอ แม่น้องอย่างโน้นอย่างนี้ ไม่จริงใจเลย ไม่อยากให้ลุงให้สัมภาษณ์ค่ะ หยุดเถอะนะคะ อยู่เงียบๆ รอศาลตัดสินนะคะ มันจะกล้ามาจำปาดงไหม ไอ้หมาตัวนั้นตัวที่ไปแอบถ่ายที่บ้านลุงที่กกอก ขอแนะนำการที่สื่อมาสัมภาษณ์ควรให้ความร่วมมืออยู่ที่เราจะพิจารณาในคำพูดของเรา แต่ขอติที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการฟ้องร้องกลับ คือไม่ควรพูด ขอให้จบคดี ค่อยคิดถึงจุดนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกหก ทุกๆคำพูด อยู่ในกระบวนของศาลยุติธรรมหมดแล้ว ส่วนของสื่อ เราก็ดูเป็นอุทาหรณ์ในการนำเสนอของแต่ละช่อง ไม่มีผลต่อคดีนะคะ ช่องแปด อ่านข่าวไม่ค่อยเต็มใจเหมือนยังอคติ ใช่ค่ะ ผู้หญิงไม่ชอบเลย พูดจาไม่ดีค่ะ พูดกระแนะกระแหน สื่อเสนอข่าวบิดเบือนโดยไม่ละอายต่อบาป แต่ก็ดีจะได้ไม่ดูข่าวทีวีสื่อใหญ่